สำหรับคุณคุณที่เป็นมือยิงแอดเหมือนผมนะครับ แล้วก็สามารถสร้าง Lookalike เป็นอยู่แล้ว เอา Lookalike ไปใช้ ผมก็เอาไปใช้นะครับ แล้วมันก็ดีด้วย แต่พอใช้ไปใช้ไปบางครั้งมันก็รู้สึกอั้นๆยังไงชอบกลนะครับ อยากจะลองหาวิธีหรือกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ มาใช้ในการยิงโฆษณา วันนี้ผมขอนำเสนอให้คุณไปทดลองนะครับ ผมจะสอนคุณสร้าง Lookalike ทีเดียว สาม ตัวเลยครับ ปกติแล้วเราจะใช้ Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เพราะมันได้คุณภาพมากที่สุด แต่คราวนี้ใช้ไปใช้ไปก็อยากจะลองใช้แบบอื่นดูบ้าง ผมจะสอนคุณสร้าง Lookalike ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณว่าสร้าง สาม ตัวพร้อมกันเลย และเป็นทางเลือกเก็บไว้ในกระเป๋าคุณเอาไว้ใช้ในการยิงแอดครับ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีทำในวิดีโอตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ จากที่ผมเล่าให้คุณฟังวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอวิธีการสร้าง Lookalike พร้อมกัน สาม ตัวเลยนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการทำโฆษณา เหตุผลก็เพราะว่าผมได้ไปทดลองใช้กับลูกค้าหลายรายของผมแล้ว บางรายก็ work บางรายก็ไม่ work นะครับ แต่อย่างน้อยมันเป็นหนทางที่จะทำเป็นการที่จะ test เพื่อจะทำให้โฆษณาของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณคุณที่อาจจะไม่รู้จะมีไอเดียอะไรในการสร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วผมจะยุให้คุณลองเลือกใช้ Lookalike ที่มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะครับ อาจจะเอา หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไปใช้หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้เพื่อจะเป็นทางเลือกคุณอาจจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ เพราะบางลูกค้าของผมเห็นสัญญาณนั้นนะครับว่าใช้ Lookalike หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ กลับได้ผลดีนะครับ อยากให้คุณเอานำไปทดลอง เดี๋ยวผมมาสรุปให้คุณเห็นหน้าจอก่อนแล้วเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าดูในหน้าจอนะครับ การสร้าง Lookalike ปกติจะสร้าง Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ครั้งนี้ในวิดีโอตัวนี้ผมพยายามจะสร้าง Lookalike พร้อมกัน สาม ตัวเลยนะครับ มี Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณดูในหน้าจอนะครับ จะได้คนประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ มีประมาณ หกสิบสาม ล้านคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่แถวๆ หกหมื่น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน คน เสร็จแล้วผมจะสร้าง Lookalike หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับ แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งจุดสอง ล้านคน ประมาณว่า เราสร้างพร้อมกันจะได้ สาม Lookalike เลย แล้วเราก็เอาไปทำโฆษณา คุณอาจจะเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปทำก่อน พอมันเริ่มจะไม่ดี เริ่มมันจะอั้นๆ แล้วอาจจะลอง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ลองไปใช้งานดู แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเป็นตัวเลือกเพื่อใช้ให้คุณมีความหลากหลายในการทำโฆษณานะครับ พูดมากก็โม้มากครับ ผมไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็ทำให้คุณดูเลยดีกว่าครับ วิธีการสร้าง Lookalike นะครับ คุณต้องไปที่เมนูตัวจัดการโฆษณานะครับ แล้วเข้าไปที่กลุ่มเป้าหมายนะครับ หน้าจอที่คุณกำลังเห็นเนี่ยคือ ตัวจัดการโฆษณานะครับ เมนูถ้าคุณจำไม่ได้อยู่ทางด้านซ้ายจุดจุดเก้าจุดนี้นะครับ หาคำว่ากลุ่มเป้าหมายครับ พอคลิกไปที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นที่ที่เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันหรือ Lookalike พอเข้าไปที่หน้าจอนะครับ ถ้าคุณเคยสร้างกลุ่มเป้าหมายมาแล้วในนี้จะมีชื่อกลุ่มเป้าหมายของคุณเต็มไปหมดเลยนะครับ ตามบทเรียนที่คุณเคยเรียนมา ให้คุณกดปุ่มสร้างสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับที่คุณเคยสร้าง Lookalike เลยนะครับ กดปุ่มสร้างสีน้ำเงิน คุณจะเห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันหรือ Lookalike นั่นเองนะครับ พอคุณกดเลือกเข้าไปแล้วจะเห็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ มีอยู่ สาม ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือใส่ต้นฉบับ ซึ่งต้นฉบับของเราก็คือชื่อแฟนเพจของเรานั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่สองคือเลือกประเทศก็คือประเทศไทย และขั้นตอนที่สามซึ่งจะแตกต่างกันคือเราจะเลือกการสร้าง Lookalike สามตัวนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ให้คุณเอาเมาส์ไปคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมว่างๆนี้นะครับ แล้วก็ไปคำที่คำว่าแหล่งที่มานะครับ พอไปที่แหล่งที่มาเสร็จแล้วให้คุณพิมพ์ชื่อ Facebook Fanpage ของคุณที่จะเป็นต้นฉบับในการสร้าง Lookalike ในที่นี้คือชื่อ ไอ คิว Kid Online นะครับ เพจของผมนะครับ ให้ผมให้ผมบอกคุณอย่างนี้ก่อน ถ้าคุณเคยสร้าง Lookalike มาแล้วจะมาสร้างทับอีกไม่ได้นะครับ คุณต้องกลับไปลบ Lookalike ตัวนั้นก่อนถึงจะสร้าง Lookalike ทับอันใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณสร้าง Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว คุณจะมาสร้าง Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกรอบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำตามบทเรียนนี้เพื่อจะสร้าง สาม ตัวพร้อมกันเนี่ย ผมแนะนำให้ไปลบ Lookalike ทิ้งไปก่อน แล้วมาลองสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านี่เป็นชื่อแฟนเพจ ชื่อเพจตรงนี้ คุณสามารถเลือกได้เฉพาะชื่อเพจที่คุณมีสิทธิ์ในการทำโฆษณา หรือคุณเป็นแอดมินของเพจนั้นนะครับ เพจชื่อคู่แข่งอะไรเลือกไม่ได้นะครับ พอเลือกเพจเสร็จแล้วเขาจะค่า default มาเป็นประเทศไทย ถ้าคุณไม่เป็นประเทศไทยให้คุณเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ หรือเลือกพิมพ์คำว่าประเทศไทยไทยตรงนี้เพื่อจะหาดูนะครับ เพื่อเราจะเลือกเป็นประเทศไทยข้อมูลของประเทศไทย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้อที่สาม โดยปกติแล้วผมจะสอนคุณสร้างแค่หนึ่ง หนึ่ง ก็คือจะสร้าง Lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ แต่ในบทเรียนนี้ผมจะให้สร้าง สาม ตัวพร้อมกันเลย มีทั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง สาม ตัวพร้อมกันเลย แล้วคุณค่อยดึงไปทำโฆษณาทีละตัว เพราะงั้นมาถึงตรงนี้จะสร้างได้ถ้าคุณเคยสร้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ไปลบตัวนั้นทิ้งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสร้างตรงนี้ใหม่ สิ่งที่ต้องทำนะครับ คุณอ่านว่าจำนวนของกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันครั้งนี้เราสร้างการสร้าง สาม ตัว เราเลือก สาม ตัวเลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ พอเลือก สาม ตัวมาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลื่อนออกมาให้คุณเลือก งั้นในบทเรียนนี้เราจะสร้าง ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็ นต์ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ตัวเลื่อนนี้ผมเลื่อนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลย อันนี้ก็ สามถึงห้า อย่างนี้เลยครับ ตามหน้าจอนี้ คุณจะเลือก ศูนย์ถึงหนึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่งถึงสาม แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระบบก็จะบอกมาว่าถ้าเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมีคน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน คน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีคน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น คน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มีอีก หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น คน เห็นไหมครับ ตามหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณทำตามหน้าจอคุณสามารถกดปุ่มสร้างได้เลย พอกดสร้างกลุ่มเป้าหมาย Facebook เขาก็จะสร้างกลุ่มเป้าหมายมาเป็น Lookalike สามตัว กดปุ่มสร้างเลยนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าจอคุณก็จะมีกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ของเพจนั้น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดของข้อมูลต้องเดี๋ยวจะเป็นไปตามนั้นคือประมาณ หกแสน คน อีก สอง ตัวจะเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านกว่าคนนะครับ ใช้เวลาอัปเดตประมาณไม่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณก็สามารถที่จะเอากลุ่มเป้าหมายเนี้ย Lookalike ไปใช้ในการยิงโฆษณาได้เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ นี่เป็นวิธีสร้าง Lookalike สาม ตัวพร้อมกันเลย เพื่อจะเป็นทางเลือกในการทำโฆษณาครับ ขอบคุณที่ชมวิดีโอของผมมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยมีไอเดียและรู้วิธีการสร้าง Lookalike อีก สองสาม ตัวเพื่อคุณจะได้นำไปทดลองใช้ และหวังว่ามันจะโดนในกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการยิงแอด Facebook สมัยใหม่คือการทดลองนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะทำวิดีโอแบบนี้ส่งมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ